เปิ้นเอามาฝากจ้างซอยจะขอกราบขอบคุณ
ผ่องพรรณ สักร้อยแค่หัน
เออบะหมี่ตังย่อย
หาแค่หันโจกจะตามึง
เอาไว้แหมเบิดรอน้ำคู่หมด เจ้าอย่าไปจกไปจกมัดฉา รอฮือน้ำยา ล้างถ้วยอันนั้นมันเสียง เพราะว่ามีแหมหลายรางวัลแหมบืดผ่องพันจะได้เป็นแม่เลี้ยง
อยากให้หัวจนเขี้ยวเป็นจีนใช่กันปะ
จีมเอาเตอะเอาเตอะรอมันเสี่ยงก่อนเจ้าอย่าไปจุก
มาพอโจกจะตาผ่องพรรณ วันนี้สู่มานั่งพาม จะตาของอีน้องผ่องพรรณ วันนี้สู่ตึงหนีบ่โปน
อะยัง
จะเสี่ยงสักกะเต้าใด ลายมือนี้จะได้กับน้ำส้ม
โค
ที่ก็มันอยู่ตั้งลมแล้วก็มีน้ำส้มกับเหล็กตาซอย
เอออันเจ้าบะโจกละมึงมาทำนายอีเจ้าบะโจกละ
<laughs> มึง มึงพอเนี่ยเนี่ยพอวัด
ไหน
เนี่ย
ในถุงอ่ะบะเชียงเตื้อ
เออสี่ถุงใหญ่สามถุงใหญ่
โอ้โห โอ้
ในกระสอบมึงจ้างจะหาน
เขายังบอกเอาเบอร์ใส่
ไล่ตาแสงนี่น้องผ่องพรรณมันมีมาม่าเล็กตาซอยน้ำส้มมาทับมึงโจกได้เบอร์ศูนย์แม่จีดอกอูนมึงตึงหนีบ่ป
อ๋อูเป็นว่ามันผ่านมาก่อนแล้ว
น <laughs> จีม
เบอร์ศูนย์นี่มามา
เบอร์ศูนย์ล่อนล่อน
ก็ได้เบอร์ศูนย์มาตึงบะป้นมามานั่งสองหน้า ก็เหมือนกัน อยู่ในถุงเซลเป็นลัง รางวัลใหญ่ยังบ่เอาใส่
สาวบาทอีแม่อะ
อันนี้สาวบาทเหมือนกันอีแม่ได้สั่งค่าทานจัดใหญ่ วันนี้มาทำบุญร่วมไว้สำหรับรางวัลใหญ่บอมา
อ๋อปีนี้ชอวันข้ามแล้วเมื่อแต่เจ้าแล้วกันละหาได้สี่สิบเลยเนอะพี่น้องลองจ้างเนอะ
โอ้ วันนี้หัวมานสี่สิบ เปิ้นแจกติ๊บขึ้นบนผาม จะขอขอบคุณแหมกามอันนี้เป็นหัวมานตั้งปีกลางปีก้อย ตาเจ้าก็เข้าขึ้นมาซ้ำว่าไอตาเหื่อหูขี้มันปอยอย
พัชรี
จีมเขาบ่ได้สักลอย
อันนี้อย่างแม่
อันนี้
องค์ตาลก็ว่า
อันนี้เป็นโรงทาน อ๋อลูกจีนกับเจ้าแม่ก๋วยเตี๋ยวอ๋อ โรงทานของใครเจ้าแม่ยัง
โฮงตาลโฮงตาลก๋วยเตี๋ยวของไผ่เอามาตั้งตั้งหลัง อีแม่ขอมาปอบอกกำเป็นของไผ่กันที่เปิ้นเอามาขามเลี้ยง เศรษฐีเปิ้นว่าบ้านเฮา ปอบอกเตอแม่ใบนาเกียงเป็นไผ่ในเปิ้นเอามาเลี้ยงแม่แม่เลี้ยงสายทอง สายทองอย่างเหรอ อ๋อสายทองอุตมโน แม่เลี้ยงสายทองอุตตะมโนเศรษฐีใหญ่โตเปิ้นเอามาปั่นจักขอขอบคุณน้ำใจเปิ้นงามแม่เลี้ยงสายทองเอามาปั่นเจ้าบ้านขอฮือมีโจกขอฮือมีใจมีเงินหลายหลายเศรษฐีร้อยล้าน
โอ้ขอบคุณนะเจ้าโรงทานแม่เลี้ยงสายทอง
จีมร้อยล้านพันล้าน
ก็แม่เลี้ยงสายทองปั้นบอกกัวเสียงปั้นเอามาเลี้ยงเป็นโรงทานก๋วยเตี๋ยว ปัจจัยว่ามีโรงเดียวโรงทานก๋วยเตี๋ยวยังมีตังปูนบ่ฮู้ว่าเป็นของไผ่จ้างเซอป้อใจเปิ้นอยู่ตังลุ่มซ้ำว่าก็มีตังปูนบ่ฮู้ว่าเป็นไผ่จ้า
อันนั้นหงตาลลาบกา
เออเพกาในเต็นท์นี่ก็มีโรงทานก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันแต่ตังปูนก็เป็นหม้ออย่างบ่ฮู้
เออหงตาลลาบก็
ปืนเก้าสลีอันนั้นเป็นหม้อเจ้ามาพ่อเจ้าก็ยังสงสัยบ่ฮู้ว่าเป็นโรงทานของไผ่อยู่ตังในซ้ำว่าเปิ้นเป็นหม้อ อ๋อลูกจีนเหมือนกัน
อ๋อหงทานกับแก้ม
อ๋อเปิ้นเอามาปั่นอันนี้โรงทานเจ้าตึงบะทอ จีบ และนอ
ก็ตั้งปูนเป็นหงตาลลูกจีนบูดหนึ่งปุ่นจะแบ่งกันกินตะกี้ก็หงตาลไอตีมเปิ้นเอามาปั่นหลายอันหลายอย่างตอนนี้แม่เลี้ยงสายทองกำลังลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวจะปั่นให้อีน้องพันพองไอ้ตาบอกว่ามันฮอนมารอก๋วยเตี๋ยวของแม่เลี้ยงสายทอง
ไอ้ตา เดี๋ยวแฮมเบิร์ดก่อนจ้างซอจะลงไปจิมตอนนี้ซออยู่
ไอ้ตามาถ่าย ไอ้ตามาถ่ายหู้เพื่อไหมตา ไอ้ตาสามตอมาถ่ายหู้เพื่อกำ พองพันพองอพันสาวจี ตอนนี้มันกำลังงามดีบืดเหี่ยย้อยลงหีแล้วถึงบางงามเสียงทัน ตอนนี้แป้งมันก็ยังงามขจใจขจใจมาถ่ายบุญหัน จีมท่าเหือมันไหลกิ้วจะยังต่างรอ
วันนี้ลงงานปั้นเอามาเลี้ยงมาใจกลัวเสียงขอบคุณหลายหลายห้องจ้างกะตึงหญิงตึงใจวันนี้คนหลายมาห่วมเป็นเจ้าภาพซ้ำว่าส่งน้ำกู่คูบาศรัทธาเปิ้นมานักขนาดวันนี้บ้านเฮาได้สละเงินบาทห่วมเป็นเจ้าภาพโรงทาน เอาใหม่กะ
มันกำลังทานอ้าปากอีก
ขอบคุณป้อเลี้ยงแม่เลี้ยงเปิ้นบอกกวนเสียงเอามาเลี้ยงตัวกันแหบบืดอีน้องผ่องพันเจ้าจะขอละไปจิ้มสักถ้วยขอบคุณละสำหรับน้ำใจกะตึงยิงตึงใจช่วยกันรวยรวย จิม และนอ
มีน้อยกะตานน้อยมีนักกะตานนักสละกำลังทรัพย์เอามาแบ่งมาปันนะพ้องสละเงินพ้องสละคำพ้องมาแบ่งปันเป็นของเป็นเข้า ห้องจ้างกะเฮามีอันใดจ้วยกันหมดกะตึงหนุ่มตึงเท่า ห่วมกันเป็นเจ้าภาพเก่าว่าเฮามาช่วยกันคนละไม้คนละมือ พ่อเอาพ่อบ้านพ่อเอาแม่บ้านเปิ้นมาช่วยกันยุบเปิ้นมาช่วยกันถือเป็นวุ่นเป็นไว้เป็นทินเป็นมือพ่องเป่งก๋วยเตี๋ยวพ่องปั่นน้ำซุปบางพ่องมาเจ้าบางพ่องมาควายพ่องมาบ่ได้นางเฝ้าขลำโกงโง
ไผ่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 
ฮะ จ้างปี
อ๋อก็เรียกว่าช่างเครื่องอีก
ช่างปีกับช่างเครื่อง
วันนี้มาร่วมเป็นเจ้าภาพงานส่งน้ำท่าตึงบัดได้สูญหายสละกำลังทรัพย์สละกำลังกายกะตึงยิงตึงใจเปิ้นก็ได้มาร่วมพอเปิ้นจัดการกู้ปีประเพณีเปิ้นแบ่งไว้เป็นส่วนกับบ้านเฮาเปิ้นได้มีส่วนร่วมตึงบ่ว่าตังนอกตังงานใน
ช่วยกันวัดเฮาบ้านเฮา เกิดนี่ใหญ่นี่ตายนี่
พิธีส่งเสร็จไปตาเจ้าลูกหลานตาลเต้าตึงบ่แปลงใจไก่ วันนี้ก็ตึงยิงตึงใจบ้านไก่บ้านไก่มากินหวานตานต้อมยามเมื่อบ้านเฮาแล้วมีการมีงานเปิ้นก็ถือเอากันเป็นปี้เป็นน้อง จีม และน้อง
ถือเอากันนะเป็นพี่เป็นน้องป้อเหมาะเป้หมอนึกเอากันเป็นกันนะสามัคคีมันก็คือพลังต้องหักกันเป็นกันเหมือนน้องเหมือนพี่ ห้องจ้างเฮาก็เกิดนี่ ใหญ่นี่หกก็ฝังนี่ หักกันละเป็นน้องเป็นพี่ความสามัคคีมันจะเป็นงาน
แม่แล้วเจ้า
เพิ่นว่าเฮาเกิดนี่หกเฮาก็ฝังนี่เฮาก็ใหญ่นี่ก็ตายนี่เหมือนกัน จะบอกเฮ้ยอีน้องผ่องพรรณมาต้องรวมพลังช่วยกันเกิดสร้างฮือมันหมด ฮือมันใส่ฮือมันแจ้งอย่างไฟฮือมันใส่อย่างน้ำค้าง ใส่อย่างน้ำค้าง
เฮือมันแจ้งอย่างไฟเฮือมันใส่อย่างน้ำพี่น้อง เจ้าบ้านช่วยกันยุบกันถือช่วยคนละไม้ช่วยคนละมือวันนี้ขอไปฟังตัก เฮ้อไอแล้วก็อยู่เฉยๆสู่เขาจะไปฟังตัก อยู่เฉยๆพ่อเขาสอนน้ำวัดปีไอทาวัดนาโคนงามแห่กูบอกว่าอย่าไปตักดักไว้ก่อน แห่เด็ดละ
แม่เด็ดละ
วันนี้กะตึงปีตึงน้องปันได้เกี่ยวข้องท่วมสามัคคีกันยามเมื่อบ้านเฮาได้จัดการจัดงานศรัทธาวงวานช่วยกันหอบกันตุ้มมาตึงบ้าบ้ากลุ่มแก่กลุ่มสาวละพี่น้องบ้านเฮาปันช่วยกัน
ลุ่มลุ่ม จีมจ้างปีจ้างซึงย่างก่อนย่างย่าง
เฮาฮ้องเพลงนั้นบ่
ย่างย่างมูเฮย่างเฮาก็ย่างเสียเปรียบปะ
เออแม่นะ เขาแห่เฮาก็ซอ ว่ามันอยู่คนละตีแล้วมันจะกวนกันเหรอ
ฮะ
มันอยู่คนละตีแล้วมันจะกวนกัน
ถ้าเปรียบกันกะมันเฮาซอเขาก็เฮกะ
กันนะกะ
มันเฮาซอแล้วเขาย่างเฮฮิตปะเจ้ากันอ่ะ
แม่นะกะเฮาเฮาเฮาจักยาวเหรอเขาเอาสั้นกำเดียว
เขาแย่งละฮะ
เจ้าว่าบรรยากาศแบบนี้เหมาะกับเพลงนั้น
เพลงอย่างอี
แห่นางแมว
เออ
นางแมวเอ้ย
ลองเจวเจวนางแมวขอฝนขอพัดลมขึ้นมาบนเวที
แมวตัวนี้ ก็ต่อแหละ
ไปต่อได้ต่อไม่ได้ ลงมาไม่ได้พอลงมาได้ขับไก่วิ่งหนีพอถึงเดือนหกฝนก็ตกทุกทีแต่มาเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีฝนเลย
พอเท่ากับลูกเคยก็เลยกรุดเลยอยากในความโลภมาก ชัยยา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  ชัยยา ชัยยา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 
เดียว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 
เอาเหียนหน่อย เอาเหียนหน่อย ปุ่นอะแวดไปปุ่นละ
ห้องบัดได้ ขณะใครคือฝนมาเดี๋ยวเนี่ยแม่ มืดตึกมาจัดดีอะ
แต่ตึงว่ามึงจะไปตักนะตักปุ๊บอะแดดละ
ลงมางามงาม
เปิ้นอุตส่าห์ดักไว้อะ
ลงมางามงามใช้กำตัวปอก
เปิ้นอุตส่าห์ดักขาบไว้อะ
เอาหมวกท่วมหน้าแข่งนี่สักเปาละเปาใจละ อืม ตกดีๆงามๆจะไปเอาฝนเอาลมมาเนอะ อ่า
เปิ้นบอกว่าวันนี้จะมีพายุฝนลมแรงอ่ะหลายพื้นที่อ่ะ
เดี๋ยวเอาเพลงนี้ดีกว่า
เพลงหยัง
เฮ้นางแมวไอ้ห้องมาได้
ไอ้ห้องเพลงหยังได้
เพลงนี้ดีกว่ามันคืดดี
เพลงหยังอ่ะ
อ่าเพลงนี้มอบให้กับน้องผ่องพรรณและจ้างปีจ้างซึงจ้างเครื่อง
โอ้ปีใหม่ตึงเตื้อมอบเพลงฮื้อกันยังมาเอาสตางค์เนี่ยฮื้อกัน
อ่า โมเฮมาละโมเฮอัพเนมาก่อน เน่ หมูเฮมาละเดี๋ยวขอหมูเฮช่วยเป่าเนกันเนอะ
เพลงอย่างเจ้า
อ่าเพลงนี้บ่สามารถที่จะมอบเพื่ออีแม่ลุ่มเวทีได้ บ่สามารถที่จะมอบเพื่อแม่เลี้ยงสายทองได้
โอ้ยังอ่ะเนาะ
จะมอบเพื่อหมู่ด้วยกันก็หมู่เฮ
เพลงหยัง
สุดท้ายที่ป่าเหี้ยว
โค อ่านเอาฮื้อหมูเฮเตอะ
กับหมู่เฮมันมาแล้วขอเป่าเนกะ จะเป่าเนโดย หมู่เฮ ธนรัตน์ ศิลปศาสตร์
โคไปใจใหญ่ บ้านล้อง
ยุวา
ซานปะตอง เออ
หมู่เฮเป่า เป่า <laughs>
เออเออ
เซยขอบคุณครับพ่อหลวงหมู่ห้าครับ
ป้อหลวงหมู่สิบสอง
อ๋อสวัสดีครับพ่อหลวงครับโอเคครับ
ป้อป้อผู้ช่วยป้อผู้ช่วย